กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะพี่บังก็มาอยู่ในเกมวัวทองกันอีกแล้วเพื่อนๆนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาเพื่อน วันนี้ มาลุยกันหน่อยฮะ วัวอีกแล้วนะ มาดูว่าวันนี้นะฮะจะสุดกันไหมนะเพื่อนๆนะอ่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่เข้ามานะฮะ รับชมติดตามคอมเมนต์นะครับนะ โอเคเดี๋ยวพี่บังนะฮะมาดูว่ารอบวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะในรอบนะฮะ วันเสาร์สบายๆนะเพื่อนๆนะ มาดูว่าค่าเกมวันนี้จะแข็งหรือเปล่าฮะยังไงก็ มาลุ้นนะฮะ มาเป็นกำลังใจมาจะช่วยด้วยฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อน เปิดเบ็ดสบายๆก่อนเพื่อน ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบไม่ร้อนนะ ขอดูฟอร์มเกมก่อนว่านะฮะ พอที่จะไปได้เปล่าอ่ะขอ ขยับไป100นะ auto 10ก่อนเพื่อน ดูว่าพอจะมี แววหรือเปล่าโอ้โหมาสวยฮะ มาดูทางวัววันนี้ว่าจะไปทางไหนนะ พี่บังชอบ สู้หนักฮะวัวมัน บอกเลยว่า มันเป็นเกมแบบโบนัสจริงๆฮะ <laughs> สำหรับพี่บังนะ เสือวัวเนี่ย สบายๆเลยฮะ เกมอื่นก็ต้องไปวัดกันหน่อยฮะ หนูอีกหนึ่งเกมนะ สกุลฟอร์จูนนี่เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ วัดโบนัส เข้ามาแล้วก็อย่าลืมรับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะเพื่อนๆนะ ซัดไปซัดมาลองดูกันฮะว่า เป็นไงบ้างโอเคอีก10 auto ไป จังหวะโดดยังไม่เคยเจอฮะตอนนี้นะ30สวยฮะ เรียบร้อยมาแล้วฮะ เสิร์ฟมาอีกหนึ่งชุดเพื่อน เสิร์ฟมาอีกหนึ่งชุดนะฮะ เจอแบบนี้เดี๋ยวขอขยับหน่อยเพื่อนเกมฟอร์มมันค่อนข้างที่จะมาดีฮะ ลุ้นไปด้วยกันเพื่อนลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันฮะ ว่าจะมาแนวไหนจะมาทางไหนนะเพื่อนนะ โอ้โห จังหวะดุดก็เยอะเหมือนกันเพื่อน 10 auto รออีก10 auto เพื่อน อีก10 auto เพื่อนลองดูฮะ เอาย้ำอีก10ฮะโอ้โหดูแล้ว ค่อนข้างที่จะ ยากเหมือนกันเพื่อน <laughs> โอ้โห ต้นมาดีฮะ ปลายนี่หายเพื่อน ปลายหายเพื่อน เรียบร้อยมา เรียบร้อยมา
太秀了
โอ้โห อ่ะ3ไปลองดูฮะ อ่ะ3รอบนี้ อ่ะ3รอบนี้เป็นไงบ้าง
太秀了666太秀了
ขอ30 auto นะเพื่อนนะอีกหนึ่งรอบฮะ30 auto อ่ะ3อ่ะ3อ่ะ ลองดูจะมานี่ไงมาแล้ว สวยฮะ อีกหนึ่งรอบมาคำนวณมา
666
ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบโดดโอ้โหไม่มา
太秀了666
ลุ้นไปด้วยกันเพื่อนลุ้นไปด้วยกันว่าจะมาหรือเปล่าวะ โอ้โหกลับมาดูดกลับมาดูด ขอ500นะเพื่อนนะขอ500อีกหนึ่งชุด ถ้ามาดีไม้สุดท้ายฮะถ้ามาไม่ดีหมดก็แยกย้าย <laughs> บอกว่าลุ้นไปด้วยกัน โอ้โหดูดิ โดดโอ้โหไม่มา โหคำนวณเบามากเพื่อน คำนวณเบามากเพื่อน เติมเติมเติม โอ้โห อย่าหมดอย่าหมดโอ้โห โอ้ตาย ตายแน่แบบนี้ ดูโดด น่าจะไม่ไหวเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห โอ้ ยอมเพื่อนยอมก่อน อ่ะไม่เป็นไร รอบนี้ยอมก่อนนะอุตส่าห์ดีขึ้นมาสูงแล้วนะ กลับมาหมดจนได้นะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบแก้มือมีแน่นอนฮะ โอ้โหเสียใจมากๆเลยเพื่อนๆอ่ะโอเคผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหเสียใจมากเดี๋ยวเจอใหม่ขอแก้มือกันหน่อยนะครับ